ครับ พ่อใหญ่สมจิตมาหาเก็บปูครับพี่น้อง หาเก็บปูเลาะนา ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับผม ฝนตกเมื่อคืนตกแฮงพี่น้อง ฝน ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม น้ำหลายหลายพี่น้อง นำไฮ่นา ปูก็มีพี่น้อง ปูก็มี พ่อใหญ่สมจิตหาเก็บปูครับผม ครับผม ปูนาเนาะครับเนาะ ปูนาครับ เก็บไปครับผม หาเก็บปู ปูก็มี พอได้เก็บอยู่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งเพิ่นกำลัง ครับผม ปูครับผม ปูนาเนาะครับเนาะ ปูนา ถืกฝนแล้วเพิ่นก็ออกเนาะครับเนาะ ถืกฝนเพิ่นก็ออก <coughs> เก็บปูเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาไป ถ้าทุ่งใดเพิ่นไถแล้วเนาะครับเนาะ ทุ่งใดเพิ่นไถแล้ว คือทุ่งติดกันนะ เพิ่นไถแล้ว ปูเพิ่นก็สิบ่มีครับพี่น้อง มันออกอยู่ แต่ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ บ่คือจั่งอันทุ่งที่เพิ่นบ่ได้ไถจั่งซี้เนาะครับเนาะ ถ้าทุ่งเพิ่นไถแล้ว ปูเพิ่นก็สิบ่อันนั้นนะครับเนาะ ถ้าทุ่ง <coughs> ใดเพิ่นบ่ไถ ปูมันก็สิมีจั่งซี้ครับผม ปูก็มีไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ปูนาครับ ปูนาครับผม ตัวสวยๆ งามๆ ครับผม ครับผม ตัวสวยๆ งามๆ เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สมจิตก็ย่างไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เสียงกบฮ้องพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดมันร้องนะครับเนาะ ยามมื้อเช้าครับผม แต่เช้า ผม เช้านะครับเนาะ มื้อนี้ก็ทรงเสียวอีกอยู่ผมว่า ครับผม เพราะว่าท้องฟ้าเพิ่นปกคลุมมีแต่เมฆเนาะครับเนาะ หลาย ผมว่ามื้อนี้คือสิคืออยู่มื้อนี้ ย่านเพิ่นนำลงมาอีกอยู่นะครับเนาะ ฝน เสียงเขียดร้องนะครับเนาะ เขียดร้องครับผม มันจะขึ้นมาอยู่จั่งซี้พี่น้อง ปูนะครับเนาะ ปูนานะครับเนาะ ครับผม ขึ้นมา เพราะว่าเป็นหยังติ น้ำเพิ่นท่วมฮูเพิ่น ถืกฝนใหม่ฟ้าใหม่เนาะพี่น้อง มันสิแหวะเฮาตะมีฝนแฮงมื้อนี้แหละครับผม ฝนแฮงแน่มื้อนี้ล่ะ ตกแฮงเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ นี่ครับปู ไปแล้ว ลงไปแล้วนะครับเนาะ ลงไปแล้ว ครับผม ก็ใส่ไปหมุนไป ตอเฟียงนี่แหละครับพี่น้อง หมุนไป ตอเฟียงต่ออย่างนั้นครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อพี่น้องทุกท่านทุกคน ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่สมจิต เจริญรัตน์ Channel โดยบ่ได้ขาดนะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคน ครับผม สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ นะครับ